สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้มาอยู่ในช่วงเรื่องเล่าสตรีทฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็ขอ อันดับแรกก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ที่ควรใช้ในการฝึกสตรีทฟุตบอลนะครับ ว่าควรจะใช้ ลูกฟุตบอลแบบไหนจะดีที่สุด อันดับแรกก็ นี่ทรงผมเห็นไหมครับ แย่แล้วครับบางคนก็สงสัยเอ๊ะใส่ทำไมแต่จริงๆแล้ว คือใส่ไปแล้วเอ๊ะบางคนบอกมันไม่คุ้นอ่ะมันใช่เนี่ยใช่พี่ก๊อตเนี่ยมันไม่คุ้นนะถอดดีกว่าเนี่ย มันต้องถอดอย่างนี้ครับ มันถึงจะอ๋ออันนี้จำมันได้ง่ายครับใส่แล้วมันดูหล่อเกินไปครับน่าเกลียดเหมือนเดิมดีกว่า ส่วนที่บอกนี่ หมวกบางคนอ่ะอย่างนี้โอเคแน่นอนชื่อมีบอกอยู่ครับก๊อตอ่ะ ไม่ต้องสงสัยหรอกทำไมว่าบางคนยังนอกเรื่องนิดนึงนะครับบางคนยังสงสัยว่าทำไมชอบใส่หมวก ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ใส่แล้วเพื่อนี่ครับ ปิดหัวล้านครับ เลยใส่หมวก ไม่ว่าอยากเท่อยากอะไรหรอกครับใส่มันไว้เพื่อปิดหัวล้านให้มันดูวัยรุ่นนิดนึง ไม่ให้ดูแก่เดี๋ยวจะบอกว่าเราแก่ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับ ลูกฟุตบอลนะครับ จริงๆแล้วการที่ฝึกเนี่ยมันก็จะมีทั้งบอลคนจะถามมากันเยอะว่าบอลใหญ่บอลเบอร์5หรือลูกฟุตซอลดีครับ หลักๆแล้วสำหรับผมอ่ะควรเริ่มฝึกบอลที่เล็กก่อนครับก็คือลูกฟุตซอลก่อนเพราะว่า สตรีทฟุตบอลเนี่ยเราจะไปใช้กับลูกฟุตซอล ได้เยอะ เพราะฉะนั้น เราฝึกบอลสาเหตุทำไมว่าเราควรฝึกบอลลูกเล็กกว่าก็คือ บอลลูกเล็กกว่าเนี่ยครับเห็นไหมกับบอลลูกใหญ่ คือถ้าเราไปฝึกบอลลูกใหญ่เนี่ยจนชินแล้วอ่ะพอมาเล่นบอลที่มันเล็กกว่าเนี่ยก็คือการจับการอะไรมันก็จะเล็กลงเนี้ยมันไปชินบอลลูกใหญ่แล้วครับ แล้วพอมาจับบอลลูกเล็กลงก็อาจจะหลุดอาจจะอะไรพลาดได้แต่ถ้าเราฝึกบอลที่มันเล็กลูกเล็กกว่าเนี่ยครับ แล้วเราไปเล่นบอลที่ใหญ่อ่ะมันก็จะจับได้ง่ายขึ้นจะไม่หลุดก็คือพูดง่ายว่าเนื้อที่มันเยอะขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นมันก็จะจับง่ายขึ้นยิ่งถ้ามานี่เพิ่งได้มาใหม่วันนั้นไปสอนเด็กที่นี่มาเนี่ยเขาให้มาลูกเล็กครับเล็กมากครับอันเนี้ย ฝึกเล่นถ้าฝึกอันเนี้ยได้จนคล่องนะเพราะโอกาสหลุดมันมากลูกเล็ก แล้วไปเล่นบอลที่ใหญ่ขึ้นสบายเลยเนื้อที่แต่ข้อดีข้อเสียของบอลลูกเล็กลูกใหญ่ก็จะอยู่ที่ว่าที่บอกว่ายิ่งเราเล่นบอลลูกเล็กมากเท่าไหร่เนี่ยคู่ต่อสู้จะแย่งเรายากเพราะเนื้อที่ในการแย่งมันนิดเดียว บอลลูกใหญ่ ขึ้นเนื้อที่ก็มากยิ่งขึ้นฟุตซอลเนี่ยมันยังเล็กใช่ไหมครับมาเจอบอลเบอร์5เนี่ยเวลาเราไปเล่นเนี่ย ข้อเสียคือคู่ต่อสู้อาจจะสกัดแย่งเราง่ายเพราะบอลมันใหญ่ขึ้นแต่ความผิดพลาดในการเล่นกับลูกบอลเนี่ยลูกใหญ่อะมันจะง่ายกว่าลูกเล็ก เพราะฉะนั้น ก็คือ ก็อยากจะให้ฝึกลูกฟุตซอลกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราฝึกแล้วเวลาไปใช้อย่าง street บอกแล้วมันจะเหมาะกับการเล่นใต้เท้าบนพื้นบนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเหมาะกับบอลใหญ่มากมากเท่าไหร่ แต่บอลใหญ่เนี่ยไปใช้ได้เหมือนกันหมด แล้วอย่างนี้มันก็จะมีบอกไว้บางคนก็ถามเอาเราจะเอาลูกบอลแบบไหนครับ มันก็มีส่วนทั้งหมดเลยนะครับ ว่าก็คือสังเกตอย่างลูกฟุตซอลเนี่ยครับ ดูที่พื้นผิวนะครับ บางคนยังเห็นได้ ยิ่งบอลเก่าๆดูพื้นผิวนะครับ เห็นไหมครับ บอลลูกนี้ผิวมันออกจะลื่นๆหน่อย อันนี้จะออกเป็นนูนๆสากๆเป็นแบบ คือมันเป็นเหมือนยังไงอ่ะเป็นเนี่ยมันเป็นเหมือนฟองน้ำเหมือนอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ย เวลา control บอลอ่ะจะไม่ค่อยลื่น จะเหมาะกับพวก street ครับ ก็คือเหมาะ แต่ถ้ามันเป็นบอลอย่างเงี้ยครับบอลเบอร์ 5หรือบอลอะไรที่เป็น หนังมันอย่างเงี้ย การจับการ control บอลด้วย มันก็จะมีโอกาสลื่นลื่นลื่นนะครับ เพราะฉะนั้น บอลนะมันก็มีส่วน แต่มันอยู่ที่เราไงว่า คือถ้าเราฝึก กับบอลที่มัน ลูกฟุตบอลลูกฟุตซอลเนี่ยที่มันง่ายก่อนใช่ไหมครับ พอเราไปเล่นอะไรที่มันยากขึ้น มันก็ต้องปรับนิดนึง มันก็จะยากขึ้น แต่ถ้าเราฝึกอะไรที่มันลื่นๆก่อนเนี่ยมันอาจแรกๆมันอาจจะยากแล้วเรามาเล่น ไอ้ที่มันง่ายเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยหลุด เพราะถึงที่บอกว่ามันอยู่ที่เราว่า มันก็อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกฝึกแบบไหนนะครับ ว่าจะฝึกที่มันยากก่อนไอ้หรือว่าจะเอาไอ้ที่มันง่ายก่อน เพราะฉะนั้นก็คือแต่ผมแนะนำเลยสำหรับมือใหม่เนี่ยอยากให้ฝึกอะไร เพราะว่ามันยังใหม่ไงอะไรที่มันง่าย ๆ ไปก่อน เราทำให้มันได้ก่อน แล้วเราค่อยมาพัฒนาขึ้นมันยากก่อนแต่ถ้าเราไปฝึกอะไรที่มัน ยากๆก่อนเนี่ย แล้ว มาทำอะไรก็คือไปฝึกอะไรที่มันยากกลัวมันจะท้อไปก่อนครับ มันทำไม่ได้ที่มันทำไม่ได้ที่มันยาก มันก็ นั่นแหละครับ ก็เลยพยายามอย่างที่บอกว่าเนี่ยลูกบอลเนี่ยครับก็นะแนะนำเลยครับ แรก ๆ คนที่เริ่มฝึกใหม่เนี่ย ขอให้ใช้ลูกฟุตซอลก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะ street มันจะไปเหมาะหรืออาจจะใช้ได้เยอะเยอะเยอะกว่า แล้วบอลใหญ่ไปเล่นบอลที่ใหญ่กว่า มันก็จะง่าย ยังไงคิดว่าก็พอจะรู้นะครับว่าควรจริงๆมันแล้วแต่นะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องจะฝึกอะไรอะไรก็ได้ แต่นี่ผมแนะนำให้ อย่างที่ผมผ่านมาอย่างเงี้ย คือไปฝึกบอลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเล่นฟุตซอลเนี่ยมันจะมีปัญหามีอะไรมันต้องปรับตัวนิดนึงแต่ถ้าเล่นจากฝึกฟุตซอลเนี้ยไปเล่นบอลที่ใหญ่ขึ้น มันก็จะง่าย ยังไงก็ ลองเอาไปเป็นข้อคิดดูนะครับ ขอบคุณครับ